หนึ่ง จักรวาลพาลูกย้อนวันวานของพ่อจากเด็กสลัมสู่ครูดนตรีแถวหน้า ด้วยหนึ่ง จักรวาลเล่าย้อนโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความลำบาก แต่เต็มไปด้วยความสุขที่เป็นแบบทดสอบชีวิตว่าชีวิตเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกทางเดินชีวิตที่ดีได้นะลูก หนูเกิดมาในวันที่ป๊ากับแม่จ๋ามีให้หนูครบทุกสิ่ง และอยากให้หนูมีการศึกษา มีความรู้ที่ดี แต่หนูรู้หรือเปล่าว่ากว่าจะมีวันนี้ป๊าผ่านอะไรมาบ้าง วันนี้พาหนูมาดูบ้านหลังแรกที่ป๊าอยู่ตั้งแต่เกิด สลัมคลองเตย ซึ่งมันถูกรื้อไปนานแล้ว แต่ยังมีร่องรอยของคลองน้ำเสีย และสะพานข้ามอยู่ ในตอนเด็กๆ ป๊าเก็บของเล่นเก่าๆที่ลอยมาจากคลองนี้ และรู้จักเสียงดนตรีจากคุณปู่ของหนู ที่ร้องเพลงให้ฟังทุกวัน กับเครื่องดนตรีของป๊า จาน ชาม แก้วน้ำ ตะเกียบ ที่เอามาเคาะเป็นเสียง และจังหวะตามประสาเด็ก เพราะบ้านเราไม่มีเงินพอที่จะซื้อของเล่น หรือเครื่องดนตรี พออายุ 10 ขวบก็ถูกย้ายมาอยู่ที่แฟลตท่าเรือคลองเตย ป๊ามีคีย์บอร์ดตัวเล็กๆอยู่หนึ่งตัว ที่คุณปู่ซื้อให้ มีวงดนตรีเล็กๆชื่อว่าหนึ่งสยาม รับเล่นงานทั่วไปแถวๆนั้น วันไหนไม่มีงานเล่นก็จะไปเก็บขวดเศษเหล็กลังกระดาษ หนังสือพิมพ์มาชั่งกิโลขาย เพื่อเอาเงินไปซื้อขนม การเล่นและซ้อมดนตรีของป๊า คือการไปแอบดูคนอื่นเล่นบ่อยๆ แล้วจำมาซ้อมเอง ฟังเพลงแกะเพลงเยอะๆจากเทปคาสเซ็ต ซึ่งมันอาจจะผิดบ้างถูกบ้าง ก็ถือเป็นบทเรียน ซึ่งต้องซ้อมเยอะ ฟังเยอะกว่าคนอื่น เพราะเราไม่มีเงินเรียนดนตรี ป๊ามีความสุขและภูมิใจทุกครั้ง ที่ได้บอกทุกคนว่า ป๊าคือเด็กสลัมคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันเดียว คืออยากเป็นนักดนตรีที่ดี และมีความสุขทุกครั้งที่ได้เล่าให้หนูฟัง จำไว้นะลูกทุกสาขาอาชีพ ถ้าอยากเก่งกว่าคนอื่น ก็ต้องขยันและเรียนรู้มากกว่าคนอื่น จงเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน และอย่าดูถูกใคร การเรียนรู้ไม่มีวันที่สิ้นสุดนะลูก ป๊ากับแม่จ๋ารักลูกมินมินที่สุด เป็นคนดีนะลูก #รักลูกสุดหัวใจ #มินมินลูกสาวป๊าหนึ่งจักรวาล #ครอบครัวเสาธงยุติธรรม #การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด #หนึ่ง จักรวาลทางด้านชาวเน็ตต่างชื่นชมในความอุตสาหะและความสามารถที่ฝึกฝนตนเองจนมีโอกาสได้โชว์ความสามารถจนเป็นที่ชื่นชอบของแฟนเพลง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ